สวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ สายไฟครับ ต่อสายไฟครับ ขายของตลาดนัดเขาต้องใส่สายไฟครับ อันนี้เราซื้อมาสามสิบเมตรครับ สามสิบเมตร เมตรละยี่สิบห้าครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ สายใหญ่ครับ ขนาดสาย สองจุด สองคูณจุดหนึ่งห้าครับ ครับมาเบิ่งครับเพิ่นให้มาซ้ำนี่ครับ สายสำเร็จบ่มีครับก็ต้องไปซื้อมาแปลงเอาครับ ครับ การเข้าตลาดนัดเราต้องใช้ สายไฟยาวครับ เพราะว่าร้านเราอยู่ไกลเสาไฟครับ อันนี้หัวเสียบครับ อันนี้เต้าเสียบครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ เป็นว่าของดี อันนี้ สามสิบห้าบาทครับ เต้าเสียบครับ ครับพร้อมแล้วไปเบิ้งครับ ครับไขควงครับ ไปเบิ้งใกล้ครับ ขั้นแรกขันน็อตออกซะก่อนครับ เป็นตัวล็อกมันครับ แก้วครับ ง่ายๆครับ อันนี้สามสิบเมตรครับ สั้นกว่านี้ก็บ่ถึงครับ เพราะว่าไอ้หน้าร้านของไก่ก็เสาไฟครับเราต้องซื้อ สายยาวๆครับ ครับมีดครับปอกเลยครับ ถามว่าลุงรัฐเป็นช่างบ่ บ่เป็นครับเฮ็ดได้บ่ก็ก็สิพอได้อยู่ดอกครับ เฮ็ดเองใช้เองพี่น้อง สร้าง สายสำเร็จบ่มีครับเราต้องไปซื้อมาแปลงเอาครับ ครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบกับหูนี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก หลังจากเขาผ่าแล้วก็ตัดครับ ตัดตัวสีดำมันออกครับ การตัดอย่าให้ถือสายทองแดงนะครับเพราะมันสิช็อต เราตัดเอาตัวตัวหุ่มมันออกครับ พายครับ พาทั้งสองข้างครับ ครับ พวกเหลือแต่สายทองแดงครับ หมายเท่ากับค่ายน็อตตัวนี้ครับ เกี่ยวครับตัว เต้าเสียบมันครับตัวเสียบมันครับ ปลั๊ก มันสิมีน็อตอยู่สองตัวครับ ซ้ายและขวาบวกและลบเหรอครับ สั้นไปครับ เพราะว่าเราต้องต้องการให้มัน รอบ เวลาเราดึงสิบ่ได้หลุดครับแต่เราเฮ็ดสั้นดึงสิหลุดเร็วครับ ทั้งสองข้างซ้ำกันครับ มันสิมีตัวบีบมันอยู่ครับ ครับต้องเข้าในหูน็อตครับ น็อตสิมี ครับน็อตตัวน้อยครับ ประกบกันครับหมุนเข้าไปครับ หมุนให้แน่นครับ พันรอบเกี่ยวเลยครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ครับดึงเบิ่งครับแน่นๆครับ ตัวนี้ซุปเขาครับ จะเป็นเบ้ามันอยู่ครับ ครับสุกออกแล้วครับ ครับตัวนี้ล็อกครับ ไอ้ที่มีตัวล็อกสายอยู่ครับ ล็อกให้แน่นเลยครับ ล็อกอย่างคือล็อกว่าให้ สายมันเลื่อนได้ครับ เวลาเขาดึงมันสิบ่ได้ขยับได้ครับสายตัวนี้ครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับเขาซื้อมาแปลงเอาครับสายใหญ่ครับจะได้สายใหญ่ครับ สายขนาด สองคูณหนึ่งจุดห้าความหนามันครับเวลาเขาว่างตลาดนัดนี่คือรถเหยียบรถหยังมันก็สิบ่ได้ช็อตครับบ่ได้แตกครับเพราะมันสิมีตัวตัวหุ้มตัวในครับ เม็ดละยี่สิบห้าบาทครับ สามสิบเม็ดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับครับผมรัฐขอจบคลิปในเพียงไว้เท่านี้ครับ ต่อสายไฟขายของตลาดนัดครับเอาไปขายของตลาดนัดเพราะว่าร้านเขาอยู่ไกลครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ